เมื่อช่วงเช้าวันที่ 24 ธันวาคม นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เป็นประธานกล่าวอวยพรปีใหม่ผู้สูงอายุ ในกิจกรรม Smart Senior Christmas Party 2024 โรงเรียนผู้สูงอายุเมืองพัทยาสร้างสุข รุ่นที่ 3 ภายใต้โครงการส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมผู้สูงอายุเมืองพัทยา โดยมีนายวุฒิศักดิ์ เริ่มกิจการ รองนายกเมืองพัทยา นายบรรลือ กุลวณิช ประธานสภาเมืองพัทยา พร้อมรองประธานสภาเมืองพัทยา และสมาชิกสภาเมืองพัทยา หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมในกิจกรรม ณ ห้องทัพพระยา ศาลาว่าการเมืองพัทยา ภายในกิจกรรมมีการประกวดดาวเดือน Smart Senior 2024 โดยการแสดงความสามารถ และให้สมาชิกโรงเรียนผู้สูงอายุร่วมโหวตให้คะแนน พร้อมการแสดงต่างๆ จากสมาชิกโรงเรียนผู้สูงอายุเมืองพัทยาสร้างสุข รุ่นที่ 3 ซึ่งในโอกาสนี้ นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา ได้กล่าวอวยพรปีใหม่ พร้อมจับรางวัลแจกของขวัญ ร่วมกับคณะผู้บริหาร พร้อมร่วมกิจกรรมสังสรรค์รื่นเริงปีใหม่ ก่อนเป็นการอบรมเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพด้านต่างๆ โดยนายกเมืองพัทยา พร้อมคณะผู้บริหาร และสมาชิกโรงเรียนผู้สูงอายุ ต่างแต่งกายธีมคริสต์มาสปาร์ตี้ และร่วมทำกิจกรรมรื่นเริงอย่างสนุกสนาน ด้วยบรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเอง
เรียนเชิญท่านนายกนะคะมอบมงกุฎและสายสะพายให้กับผู้ชนะเลิศของเรานะคะเรียนเชิญค่ะ
พาตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ซ่อนไว้ไม่คอยระวังตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังจะถูกพา ระวังจะถูกพา ระวังจะถูกพา
ขอเชิญ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณท่านนายกนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านนายกค่ะ
นางสาวเยอะจังเลย นางสาวณัฐนันท์นะครับ บุญกันภัยครับ
นางสาวณัฐนันท์บุญอยู่ไหมคะ โอ้โห เหมือนรู้รออยู่ข้างหน้าเลยค่ะเรียนเชิญค่ะรับรางวัลจากพ่อเองเลยนะคะ และอีกหนึ่งรางวัลนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับ
ลงแล้ว
ดาวประจำรุ่น 3 ของเราค่ ดาวเปล่งประกายมากนะคะ ดาวรุ่น3ของเรานะคะ
เป็นรางวัลใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาในชีวิต เพราะบางครั้งเนี่ยบางคนก็แบบเพิ่งมาครั้งแรกในชีวิตเพราะฉะนั้นมันก็คือรางวัลที่ใหญ่ที่สุดของ
การมาก โอ้โห รุ่นนี้แบบแต่งกันมาเหมือนแบบ รางวัลหนูแบบเงินหลายสิบล้านอะไรประมาณเนี้ย สวยมากจริงๆนะคะต้องยอมรับ โอ้โหรางวัลแบบว่ายิ่งใหญ่มากเลยนะคะวันนี้ ยินดีกับผู้ชนะการประกวดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามีของรางวัลของขวัญเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ที่